หลังจากที่เกม One Punch Man World เนี่ยได้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาจนกระทั่งเปิดมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับผมหลายท่านเนี่ยก็ยังคงสงสัยเกี่ยวกับ quest บททดสอบจริงจังนะครับหลายคนก็อยากจะได้ตัวละครระดับ SSR โดยที่ไม่ต้องสุ่มกาชา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปู่ซิลเวอร์เมทัลไนท์หรือว่าบูริบูริพีซันเนอร์นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องรีบมาทำ quest ตรงนี้ให้ครบทั้งหมด 7 วันนะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไล่ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 เลยนะครับว่ามันมี quest ตรงไหนเนี่ยที่เรายังทำกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับใน 1 วันเนี่ยมันมีหลาย quest ได้ทำนะผมก็จะยกแต่ quest ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาติดกันแล้วกันนะครับในแต่ละวันนั้นเราจะได้ดูกันว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังขาดตกไปบ้างนะครับในส่วนของวันแรกเนี่ยที่ยากๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นการพบฮีโร่อื่นในเมืองครับอันนี้คือถ้าคนที่ไม่รู้นี่ก็คือไม่รู้เลยนะครับผมคือง่ายๆเลยครับให้เรากดเข้าไปดูที่ตรงเนี้ยนะครับมือถือเนี่ยแล้วก็ไปดูในของสะสมมันจะมีเขียนว่าลาดตระเวนตรงนี้แหละครับมันก็จะมีบอกวันและเวลานะว่าเราเจอใครตรงไหนยังไงบ้างนะครับเนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จนไปถึงวันอาทิตย์นู่นเลยครับก็จะบอกว่าเราเนี่ยจะพบกับฮีโร่เนี่ยในช่วงวันแล้วก็เวลาประมาณไหนบ้างแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่บอกนะครับว่าเราจะต้องเจอที่ไหนยังไงเราต้องวิ่งหาเองนะครับตาม map ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมือง A เมือง Z หรือว่าเมือง F นะครับต้องวิ่งหาถ้าเกิดเราเจอปุ๊บสมมุติว่าตรงนี้เป็นฮีโร่แล้วกันถ้าเราเจอเนี่ยเราก็เข้าไปคุยกับเขาพอคุยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ quest ตรงนี้เสร็จสิ้นละแต่พยายามวิ่งหาเองแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของมุมโลกอะไปหาให้เจอแล้วกันในส่วนของวันที่2เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ reward รวมฮีโร่นะครับตรง reward ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ยังคงงงอยู่เหมือนกันว่ามันให้ทำอะไรบ้าง reward เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงการจัดทีมเนี่ยแหละครับเนี่ยที่เราเข้ามาอัปเกรดตัวละครนะมันอยู่ตรงนี้เลยที่เป็นกล่องของขวัญนะครับนี่แหละครับคือ reward นี่ก็ให้อารมณ์เหมือนกับ Battle Pass Season Pass อะไรพวกนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีภารกิจมาให้เราทำเห็นไหมไอ้พวกภารกิจตรงนี้แหละครับมันก็จะนับรวมกันกับตัว quest นั้นด้วยถ้าเกิดเราทำครบ1ครั้งเนี่ยเสร็จสิ้นการต่อสู้อะไรพวกนี้ครับมันก็จะปลดล็อกตรงของรางวัลตรงนี้ให้แล้ว quest ในส่วนของบททดสอบจริงจังที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็จะเสร็จไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังติดตรงนี้อยู่เนี่ยก็รีบมาทำตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของวันที่3เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วที่มันยากๆสุดๆเลยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือในส่วนของเสร็จสิ้นหุบเหวนรกไอหุบเหวนรกเนี่ยเราทำตรงไหนได้บ้างนะครับให้เราเนี่ยวิ่งไปที่เมืองไหนก็ได้นะครับผมสักเมืองนึงแล้วก็เข้ามาที่ร้านเกมไอ้ตรงหุบเหวนรกเนี่ยมันจะอยู่บนชั้น2นะครับตรงเนี้ยมันเป็นบันไดขึ้นใช่ไหมผมก็ตีเป็นชั้น2หมดนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยหุบเหวนรกนี่แหละครับตรงนี้รู้สึกเหมือนจะต้องเลเวลเยอะหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่ามันปลดล็อกเลเวลเท่าไหร่นะอันนี้คือถ้าใครเวลสูงหน่อยมันก็จะมีตรงนี้ปลดล็อกแล้วครับ ให้เราเนี่ยเข้ามาที่หุบเหวนรกตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เคลียร์ quest แต่ละด่านเนี่ยที่มันมีพวกชั้นตรงนี้บอกนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยแนะนำว่าให้มาทำด้วยนะมันจะเป็นการสำรวจนะครับแล้วก็จะมีภารกิจให้ทุกครั้งในการสำรวจนะครับมันก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับผมเนี่ยพวกภารกิจสำรวจเนี่ยเพียบเลยนะพอเราเสร็จภารกิจสำรวจปุ๊บนะครับมันก็จะมีของรางวัลให้ถ้าเกิดเราขึ้นไปเลเวล5เวล6อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพชรแจกแล้วก็มีพวกตั๋วกาชาแจกด้วยนะครับในส่วนของวันที่4เนี่ยที่มันยากๆหน่อยก็น่าจะเป็นในเรื่องของเสร็จสิ้นภารกิจชื่อเสียงกลุ่มลีกผู้เล่น3ภารกิจตรงนี้แหละครับขอแนะนำไลซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ One Punch Man World กับทางไลซี่การ์ดอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะอันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะยังงงๆอยู่นะเกี่ยวกับพวกลีกผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฟูบุกิหรือว่าดูภาพยนตร์เลยให้เรามาดูที่ชื่อเสียงและกลุ่มตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีชื่อเสียงกับกลุ่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างของผมเนี่ยจะมีชมรมคนรักหนังเห็นไหมเลเวล1อันนี้เลเวล2ไปแล้วกลุ่มฟูบุกิเนี่ยมันก็จะมีสถานที่บอกนะครับว่าให้เราไปที่ไหนบ้างก็คือมันจะอยู่เมือง Z ตรงที่บาร์ใช่ไหมตรงนี้ก็อยู่เมือง A ตรงโรงภาพยนตร์อันนี้ก็อยู่เมือง F ตรง game center แต่ละจุดที่เป็นชื่อเสียงเนี่ยจะอยู่กันแต่ละเมืองเลยนะครับทั้ง A ทั้ง Z ทั้ง F เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะทำ quest นี้หรือว่าอยากจะหา quest นะครับให้เรากดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างนี้นะแล้วก็กดเพื่อเคลื่อนย้ายตรงนี้ไปได้เลยครับมันก็จะพาเราไปอยู่ตรงจุดนั้นๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับ quest ด้วยพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ game center ถ้าผมมาหาลีกผู้เล่นที่เป็นระดับมือโปรนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ให้เรากดตรงเนี้ย คุยกับเขาไปได้เลยแล้วเขาก็จะถามนู่นถามนี่นะครับเราก็เข้ามาดูที่ชื่อเสียงตรงนี้เนี่ยแล้วก็ดูว่าภารกิจรายวันตรงไหนที่มันยังไม่ได้ทำหรือว่ายังทำไม่เสร็จบ้างก็รับภารกิจไปเลยในส่วนของตรงชมรมคนรักหนังนะครับหลายคนอาจจะเคลียร์ quest ไม่ผ่านนะบางอันเนี่ยผมเล่นไปในส่วนของตัวภาพยนตร์แล้วนะครับจนจบแล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือเปล่านะครับแต่อย่างที่บอกถ้าอันไหนมันยากเกินไปสำหรับเราเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมเนี่ยก็จะเลือกทำ quest ที่มันง่ายๆที่สุดนะครับถึงแม้ว่าแต้มมันจะได้น้อยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะขอแค่มันผ่านก็พอนะครับตรงเนี้ยมันบอกให้เล่นระดับฝันร้ายนะครับเราก็เข้าไปเล่นฝันร้ายในตัวภาพยนตร์เรื่องไหนก็ได้นะครับอันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วแล้วพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยกดได้หมดทุกรอบเนี่ยน่าจะผ่านแล้วครับในส่วนของตัว quest เนี่ยครับระดับความยากฝันร้ายเนี่ยตอนที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะมีกบโผล่มาให้เรากดด้วยใช่ไหมครับผมแนะนำว่าให้กดไปด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เอาในส่วนของภารกิจด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยกดหรือเปล่าเพราะถ้ากดมันอาจจะผ่านก็ได้เพราะผมกดตลอดมันก็ผ่านตลอดนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะถัดไปในส่วนของวันที่5เนี่ยที่มันน่าจะยากที่สุดน่าจะเป็นเกี่ยวกับสำเร็จ15ภารกิจรองนี่แหละมั้งไอภารกิจรองเนี่ยอันนี้ผมก็เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็คือในส่วนของ side quest ตรงเนี้ยถ้าใครยังทำไม่ครบเนี่ยก็รีบมาทำด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกการเก็บของตามเมืองครับพวกการ์ดอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราหาครบหรือเราเก็บได้เนี่ยมันก็จะตีเป็นว่าผ่าน quest แล้วนะครับและในส่วนของคนที่ติดกันเยอะเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก memory สีม่วงหรือว่าพวกเจตจำนงอะไรพวกนี้แหละครับว่ามันหาตรงไหนแล้วก็เก็บยังไงกันบ้างนะให้เราเนี่ยเข้ามาที่สมาคมฮีโร่นะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น2ตรงนี้หันมาทางซ้ายนิดนึงนะครับแล้วก็วิ่งตรงมาที่ห้องทดลองเลย ตรงนี้เนี่ยผมเอาในส่วนของ Memory ก่อนแล้วกัน Memory นะครับมันบอกว่าให้เราใส่สีม่วงให้ครบใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครยังหาสีม่วงไม่ได้เนี่ยเราก็เข้ามาที่ตรงนักวิจัยคนนี้แหละครับแล้วก็ทำการประสานหรือว่าจะแยก Memory ก็ได้นะครับเพื่อเอาแต้มตรงนี้ในการมาหานะสมมุติว่าผมอยากจะได้สีนี้ละกันกดประสานไปปุ๊บมันก็จะได้สีทองมาแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่ให้กับพวกตัวละครที่เราจะเล่นก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะกดแยกเนี่ยก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับก็เลือกตัวสีขาวกับสีเขียวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแล้วก็กดการย่อยไปเลยนะมันก็จะให้ในส่วนของแต้มตรงนี้มาไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยก็เอาไปประสานใหม่อีกรอบนะครับเพื่อหาตัว rank สูงๆแล้วก็ตัวที่เป็นสีส้มออกสีทองด้วยนะครับวิธีการใส่ memory เนี่ยมันบอกว่าให้ใส่สีม่วงให้ครบทั้ง6สล็อตใช่ไหมครับเราก็หา memory ตรงไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นสีม่วงที่ว่างๆอยู่เนี่ยใส่ไปให้ครบเลยนะครับทั้ง6ช่องเลยตรงนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้นะครับไม่ว่าจะ rank 5 rank 4 rank 3อะไรก็ตามนะครับผมมันสามารถใส่ได้ครบทุก rank ขอแค่เป็นสีม่วงอย่างเดียวเท่านั้นใครที่ยังใส่ไม่ครบเนี่ยก็ทยอยมาใส่ก็ได้นะครับหรือถ้าจะเอาให้ผ่าน quest เนี่ยก็เอาตัวจากของที่เราใช้ประจำนะครับถอดออกมาแล้วไปใส่ให้กับตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับเอาให้มันครบสีไปก่อนแค่นี้ก็น่าจะเคลียร์ quest ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมและส่วนต่อไปใกล้ๆกันเลยครับก็คือเจตจำนงนั่นเองเจตจำนงเนี่ยให้เราขึ้นมาด้านบนนี้หน่อยนึงนะครับเจ้าผู้หญิงผมสั้นตรงเนี้ยนะทำการแยกชิปแล้วก็ทำการแลกเจตจำนงก็ได้นะครับตรงเนี้ยเราสามารถแลกได้มันจะได้ทั้งสีเขียวสีฟ้าสีม่วงอะไรก็ตามแต่นะครับผมให้เรามากดแลกตรงนี้หรือจะกดแยกก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะเพราะว่าตอนนี้ยังน้อยๆอยู่แล้วใน quest เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ใส่เจตจำนงเนี่ยให้ครบทั้งหมด3ชิ้นใช่ไหมครับใน 2-3 ตัวละครเราก็มาดูครับว่าตรงไหนเนี่ยยังไม่ได้ใส่บ้างสมมติอย่างเงี้ยครับมันครบ3แล้วเราก็มาดูอีกตัวอื่นว่ามันครบด้วยหรือเปล่าถ้าเขาต้องการสีม่วงจาก quest เนี่ยก็แค่สลับสีจากตัวละครไปเท่านั้นเองครับมันก็จะครบแล้วตรงนี้ใครยังไม่ได้ทำเนี่ยก็มานั่งไล่ใส่มันด้วยแล้วกันนะครับผมกดสวมใส่ทันทีเลยก็ได้ครับเพื่อให้สำเร็จ quest ไปก่อนนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Super Battle Vortex นะครับหลายคนก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องตีตรงไหนใช่ไหมก็ใกล้ๆกันเลยครับแค่ลงมาด้านล่างนิดนึงแล้วก็กดที่ตรงเนี้ยมันก็จะพาเราเข้ามาสู่ที่ Vortex แล้วนะครับเราสามารถดูอันดับได้ถ้าใครยังไม่ได้ลงเนี่ยมาลงด้วยนะครับรางวัลเนี่ยมันมีให้นะในการท้าทายนะครับถึง 50,000 แต้มเนี่ยเราก็จะได้150 เพชรบวกกับตั๋วกาชาอีกด้วยนะครับผมและมาถึงวันที่ 7 กันแล้วนะครับผมในส่วนของวันที่ 7 เนี่ย quest ที่ยากที่สุดเนี่ยหายไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเกี่ยวกับการอัปเดตหรือเปล่าใครที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยโหวิ่งกันตาแตกเลยนะครับพอมาถึงวันนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าอ้าวไม่ได้รับซะแล้วนะครับผมก็คือในส่วนของ quest TT นั่นเองไอตัวการ์ด TT ที่เราต้องเก็บให้ครบนะครับตอนนี้เนี่ยในวันที่ 7 พออัปเดตมาเสร็จเนี่ยมันไม่มีอยู่ในนี้แล้วนะครับผมเขาเปลี่ยนมาเป็นได้รับตัวละคร 9 ตัวแทนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าทำให้มันเสร็จไปซะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาทำวันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้รับตัวละครกันแล้วแหละเพราะว่า quest ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็น TT ครับแต่ TT ตรงนี้มันหายไปแล้วเราก็สามารถกดรับตัวละครตรงนี้ปุ๊บโดยที่ไม่ต้องทำ quest TT ก็ได้และเราเนี่ยก็จะได้ตัวละครระดับ SSR 1 ตัวด้วยกันนะครับมาให้เราเลือกและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest ทั้งหมด 7 วันนะอันนี้เลือกเอาอันที่ยากที่สุดแล้วกันนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้พูดไว้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ